ที่นาง
เอาแก้วที่เขากินไหม
หลับตาแม่
นอนเด้อเออ
ถูกแล้วกูไม่ได้ตาย
อ๋อนึกว่าตายแล้วนะ ห่วยนึกว่าตายแล้ว ขอโทษ
เอาเลยมั้ง
เขาต้องสี่ตายต่อตายต่อเด้อ ตายต่อบ่
เดี๋ยวพ่อไหม
รับเลยรับเด้อ ใครคลิปอ่ะ
ต้องใส่จะนายดิไหนดิ
ตกคักคัก เลือกแม่กูติดต้นเดียว
มาว่าสกิปไทย
ไม่ยังไม่
เอาลงลง
ให้ยังเลยโอเค
นี่ได้เพกมาสองคนเพกคนหนึงเป็นโจรอีกเพกอีกเพกคนหนึงเป็นนางเอกเขารีบออกหมดแล้วนะ
ค่ะ
รีบหายแล้ว นางเอกคนสวย บอกหน้ากบโอ้โห จีบได้ไหมถ้า เอฟ ซี ถาม
โสดค่ะ
เอฟ ซี ฟังนะคะ สาวนี้จีบได้โสด แต่โสดไหมคะ
นี่นะคะเฟซบุ๊กค่ะ
เบอร์ อย่าลืมติดตาม
ค่ะ
บ่าวหน้ากบผู้สาวนางเอกก็งามงาม ดูสี ลิปสติกแรดสุด
แรปสุด
เปรี้ยว
นะคะ
อ่า
ชีวิตจริงไม่เคยแต่งอย่างนี้นะคะ
เหรอ
ชีวิต
เอ้ยแต่งนี่น่ารักดีนะ โอ้ท่าเซ็กซี่เบอร์ ปลายเยินฉันหน่อยใช่ไหม
ครับ รับเมนูลงมา
พ่อแม่ยัง ยังเนี่ย
ความคิดเต็มไปหมด
โอ้ เที่ยวตกเลยค่ะจืด
ไม่
ถ่ายด้วย
ปิดปิดอย่างเงี้ย
ประมาณใดลองจัก อันนี้เพิ่งได้บ่ครับ
ไว้ไฟปิดไหม
โอ้ยอย่าท้อ
ถ่ายรูปไว้น้ำนี่
กินไหมกินไหม
กินไหม ไม่กินไหมค่ะ
แม่บาดนี้แข็งจีดี
หมดเลยวันนี้
ว่าคือบอกขวดนี่อันนั้นว่าวะ
ตะวันซ่อนเนาะ
เป็นไง
อิจฉาเลย
ไอ้หยังว่าไม่เด้อ
ออนซ่อน
ฮะ อันซ่อนหยัง
ออนซ่อนผู้จับกบ
ว้า
แมน
แน่ใจ
แน่ใจ
เอ้ย
ลงยูทูบเลย
เห็นคนหล่อไม่ได้นะ
ไม่นี่เดี๋ยวอยู่ข้างๆนี่เราสิ
นี่
ว้า
อยู่บนไว้บ่ได้บ่ได้บ่ได้
แต่ทำทำ
ว้า
ก่อน
อันนี้อันนี้ขนาดเกรงใจแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
เกรงใจเกรงใจ
ทำทำพักจิกพักจิกไปเลย ยังกันเลยครับ
สาวสวยนางเอกผู้บ่าวหน้ากบอื้อหือเปลี่ยนชุดแล้ว
หรือ เราตีขาไปเลย
เปลี่ยนจุฬาหาแล้วก็ทับปากแดงมันกะลีเลย
กบป้าเสีย
เออแลด
รู้สึก
ความกล้าม
แล้วตอนเนี้ย แลดให้สุดๆเลย
ได้หลับให้จะ
นะอยู่กับผู้นี้บ่ได้หยัง
ได้เล่าเอาเอาแยก
ว้า
แมนแต่งตัวเนี่ยก็บ่ได้แบบเห็นนิดเห็นน้อยบ่ได้
แยกลงน้ำกัน แยกลงน้ำ
แต่โอ้
ทุกมื้อนี้ใช่ทุกวันนี้ก็เลยต้องแบบเออแมนบ่ให้
โอ้เพิ่นบ่ให้ใส่เลยแม่นบ่
ขับไปเลย
ใส่เลย
เออดีอยู่
มันก็ต้องแบบแลดๆแบบนี้จักหน่อย
อ้ายกะอ้ายกะสี่สี่ว่านั่นนั่น
ดีแล้วแหละมันความบ่เปลืองเสื้อผ้า
โสดนะคะ
โสดใช่ไหม
โสดค่ะ
ทำไมมันมีมันมี
อืมจีบได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมียัก
จีบได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีเอฟ
เอาขวามือที่นี่ที่นี่ที่นี่
ซี มาขอเบอร์โทรนำหลังหรอก
มือผมเออ
ได้ค่ะ
ไปไปอีกหน่อย
ติดตามได้ในช่อง
โอเค โอเคครับ
เอ่อ
ช่องใดจ๊ะ
โอเคมานี่ละ
พลอยพาเพลินนะคะ แล้วก็
พอพาเพลิน
เฟซบุ๊ก เพจพลอยหาไทยทิพย์ก้องฟ้า
มานี่
เบ้ยเป็นไม่
จ้า
ขอ
ธรรมดา
ขอขอเสียงหน่อยนะ
สุดยอด
ห้า
เบิ่งซอยทำไม
สี่
เอา
ห้าสี่สามสอง
เบิ่งซอยทำไม เห็นบ่เดี๋ยวนี้
มันแม่
ฮะ มันเสียงหยังไงนั่นน่ะฮะ
ทำ
ฮะ คือไปแวงสั้น แม่นหำแถวน่ะ เว้ยคือบ่บอกแหน่เปียงผู้อยู่เพียงแหน่ ฮัลโหลหยังแหน่ เห็นบ่
โอเคเดี๋ยวพัดกัน หนึ่งพัดแล้วผมนับ ห้าสี่สามสองตียักเอาเลยนะ สี่สามสอง
ไอ้นี่มาบอกแจ็คมันหัวขาดเกีย
แยกได้ปะโอ้บ่แจกอ่ะมันเป็นผู้ใหญ่ละมันสิทำใจได้อยู่ดอก
ครับ
หาตัว
ครับโอเคเดี๋ยว
ได้ยินมาบอกแจ็คมันหัวขาดเกีย
บักแจ็ค โอ้บักแจ็คมันเป็นผู้ใหญ่แล้วล่ะมันก็คงสิทำใจได้หรอกไปไปหากบไปฝากมัน
มักมัม
ว้ายคือออกมานำหิวข้าวตี
เดี๋ยว
จับเอฟเอฟไปไฟผุนเด้อ จะจับตัวไงได้ล่ะฮะตัวที่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากนะ
ครับไอ้ครับเป็นยังไงครับ
เดี๋ยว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 เจ้า เอาเอาเลยป่ะครับ
ตึงนี่ตึงตึงตึงนี่ตึงนี่
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้างสิ
ว้าวคุณเด้เดี๋ยวเดี๋ยว เอามา ไอ้ไอ้ดักกันดักกันดักกันไอ้ไอ้มันไปไหนดักกันเลยดิไปฟังคุณไปนั่งคุณไปนั่งคุณ ไอ้มันหนีไปได้เอ้ยเอ้ย ฮึบ เฮ้ยอยู่ไหนล่ะไปไปไปนี่บ่อยู่นี่บ่นี่ในนี่บ่นี่ มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้
เน็ตจม
ครับ โอเคเดี๋ยวครับ
นี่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 
ใช่ใช่ใช่
นี่
โอ้โห
หาหามุมมันโดดก่อน
เนี่ยแม่เห็นผู้สาวใหม่แล้ว เอาปะ ผู้สาวใหม่เอาปะ เอาปะ
เอาไปใช่ เอาอยู่
เอาอยู่ อันนี้เห็นมาเมื่อกี้เนี่ย เอาปะเอาอยุ่นปะ อันน้องฟ้าเด้ ทีมว่าหันปะเด้โอ้อยากเขาเสียใจคือเก่าอยู่ ไปจะพาไปหาผู้สาวไหม ไปย่างไป ย่างไป ย่างไปแม่ มา นี่นางเอกใหม่ แม่เอาน่ะฮะ
ติดตาม ติดตามคือติดตามเนี่ยวะ ไปครับ
เชียงยืนค่ะ
ถาม ถามว่าผู้สาวอายุเท่าไหร่แล้วว่าสิ
อายุสิบเก้า
สิบเก้า ได้เอาสาวใหม่อายุสิบเก้าปีไปได้
เจ๊มันจูจิกูรอโอกาสนี้มานานแล้ว
พี่แพ้ที่นี่ต่อครับ
ค่ะ
เนี่ยว่าไอ้นี่นะ
ว่าไงล่ะจ้า
นี่นะที่ข้าเที่ยวกับ
เที่ยวเท่าใดได้
น้องไข่
ไอ้ก็พาน้องไปไกลแท้
ไก่กับไปเลือด เราจะป้าไปแล้ว
ให้เราจับแล้ว กันได้มาแม่ มันก็ประกาศไม่สู พาไปเที่ยว
อยากกินน้ำมีป้าไป
กำลังซ้อมบทเป็นพระเอกอยู่วันนี้ นี่ก็เป็นนางเอก ฉากต่อไปให้อาจจะจับคู่กันเป็นนางเอก
เดี๋ยวอาจจะกลับบ้านแล้ว แล้วพากินข้าวเลย
ค่ะ
<laughs>
กูได้พี่
ไปครับ
เจ็บ
มาหาผู้สาวมาอยู่นี่เลย
เอาเอามาทำไม
เอาจากคนแล้ว หลายแล้วได้เมีย
ไอ้ไม่ได้กินแล้ว
ยี่ลีเตี๋ย เสื้อได้อยู่บ่
ไปเลย
มันจับเสื้อหรอก
ตั้งยอดตั้งยอด
อืม
แม่ น้ำฟ้ามันแสบอีก
โอ้ยมึงไปง้อเองเด้อบัดนี้เด้อ อย่าเจ้าสู้บัดเนี่ยหลักฐานมีอยู่ ไปทางใดแล้วฮู้บัดเนี่ยไปห้องมันมาบัดเนี่ย ย่างไปใส่ล่ะ มันไปใส่แล้วบัดเนี่ยไปห้องเอา
ไปใส่วะ ไปใส่วะ
ไปนำเอา
น้ำฟ้า ไป
พี่แซ่
เออ ขอโทษเขาแม่ว่าบ่เฮ็ดอีก
แล้วก็
บ่เฮ็ดอีกแล้ว
ไม่เล็กอีกแล้ว
แขกแขกเกมมันออกนอกหมดอีก
แม่อะ